ฮัลโหล ฮัลโหล ใครอยากรู้บ้างว่าตอนอยู่บนเรือ พี่หมีกินอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ
เสิร์ฟอาหารให้กับทุกท่านด้วยกันห้าคอร์สด้วยกันนะครับผม ขออนุญาตไล่ไปทีละทีละเมนูนะครับผม เอ่อเริ่มด้วย starter ก่อนนะครับ เมนูแรกก็คือสามเซียน สามเซียนเราจะเสิร์ฟให้กับทุกท่านสามคำนะครับ คำแรกก็คือไข่มังกรนะครับ ไข่มังกรคืออะไรไข่มังกรคือเนื้อกุ้งกับเนื้อไก่นะครับบดรวมกัน นะครับยัดไส้ด้วยไข่เค็ม เอ่อคลุกด้วยแอลมอนด์สไลด์ทอดนะครับ แล้วก็ราดด้วยเอ่อซอสบ๊วย on top ด้วยไข่กุ้งนะครับ ส่วนจานคำที่สองเป็นแมงงา แมงงาคืออะไร แมงงาคือแมงกะพรุนนะครับ ลวก
ขอบคุณครับ
ของทางเรานะครับ ทานคู่กับปีกกรอบ รสชาติเปรี้ยวหวานขึ้นมานะครับ ดึงความสดชื่นขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อปรับ คำต่อไปสำหรับที่จะเจอจานที่สามเป็นจานต่อไปนะครับ จานที่สองกุ้งซอสมะขามพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านนะครับ เชิญครับ เพิ่มความอาจจะเพิ่มความสดชื่น เพิ่มพละกำลังขึ้นมานิดนึงนะครับ กับเมนูที่ชื่อว่าเป๋าฮื้อน้ำแดงนะครับ เป๋าฮื้อของเราใช้เป๋าฮื้อแท้นะครับผมเป็นเป๋าฮื้อเป็นตัวนะครับ เอ่อเสิร์ฟมากับน้ำแดงเป็นซอสที่เราตีเองนะครับ เป็นสูตรของทางเรา ทานแล้วให้ความสดชื่นนะครับบำรุงร่างกายสำหรับที่จะปาร์ตี้คืนนี้ต่อสำหรับท่านที่ไม่ปาร์ตี้ ก็เอาบำรุงร่างกายที่ดำน้ำในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับผม เมนูที่สามเป๋าฮื้อน้ำแดงพร้อมเสิร์ฟนะครับผมเชิญครับ
ขอบคุณครับ ใครไม่ฮือเป่าฮือ
ครับรสชาติจะออกหมูจะนุ่มก่อนนะฮะนุ่มรสชาติออก เปรี้ยวๆเค็มๆนะครับเพราะว่าเราตุ๋นในน้ำสับปะรดแต่ซอสเราเอาซอสปลาแห้งญี่ปุ่นมาเจอกับซอสสับปะรดรวมกันนะครับออกมาเป็นอาหารจานนี้นะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับ มันอบนะครับเราเอามันไปตุ๋นก่อนนะครับแล้วก็เอามาเบคคือมาอบนะฮะออกเกรียมๆหอมๆ ตัด ด้วยซาวเคราสดนะครับแก้เลี่ยนนิดนึง ซาวเครา เราดองเองนะครับทำเองนะครับเป็นใช้กระหล่ำปีม่วงครับดองนะครับ แก้เลี่ยนรสชาติเปรี้ยวๆนะครับหวานๆนิดนึง จานที่สี่ครับผมหมูตุ๋นสับปะรดพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ขอบคุณครับ ว้าว
เริ่มตึงแล้ว
ทับทิมกรอบ กับวุ้นกะทิใบเตยนะครับ ตัวเนี้ยเป็น signature ของออก้าอย่างหนึ่งที่ลูกค้าทุกท่านที่มาออก้าแล้วจะถามหา
มีขายไหมคะ
นะครับ ต่อไป
ซื้อก็ซื้อทุกอย่าง
ต่อไปไม่แน่ครับ ครับรสชาติหวานหอมนุ่มละมุนนะครับเพราะทับทิมกรอบเราทำเองนะครับเราไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นถึงได้เป็นเอกลักษณ์ของออก้านะครับผม โอเคครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ของหวาน dessert นะครับผมทับทิมกรอบวุ้นกะทิพร้อมเสิร์ฟทุกท่านแล้วครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับ